ครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นวันที่15 มกราคม 2564 นะครับ ก็ ผลการเทรดนะครับผมเทรดทองนะครับเน้นที่การเทรดทองเลยนะครับการเทรด Forex ในคู่ทอง นะครับ วันนี้เทรด2บัญชีนะฮะหรือว่า2พอร์ตพร้อมกันเลยนะครับ ก็พอมีเทคนิคอะไรนะครับ ก็ว่ากันไป นะฮะมาดูก่อนนะครับผมเทรดด้วยบัญชีเงินจริงนะครับตัวนี้เลขท้าย2440ตัวนี้เลขท้าย2353นะครับชื่อผมเลยนะโอเค มาดูประวัติครับ มาดูครับว่าเนี่ยเห็นไหมคู่ทองเน้นๆนะครับ นี่เลยไม่มีคู่อื่นเลยนะครับ มาดูบัญชีนี้ฮะบัญชีฝั่งนี้นะครับประวัติ นะครับก็กำไร น่ารักน่ารักครับ 2.36 US ดอลลาร์ นะครับก็ประมาณ60 70นะ69 บาทนะครับนะอันนี้69 บาทแล้ว นะครับผมฝากเข้าไป20 เหรียญก็อยู่ที่ 640 บาท นะครับเพราะฝากเข้าคือ32 บาทนะครับต่อ US ดอลลาร์ แล้วก็ อันนี้คือประวัตินะครับ ประวัติการฝากเข้านะครับผมฝากเข้าไป2ครั้ง นะครับ โอเค แล้วก็เทรดไม้แรกนะครับก็ เป็นกำไรครับ 1.31 ไม้ที่2ก็ 1.05 นะครับไม่ได้ตั้ง stop loss ไม่ได้ตั้ง TP นะครับก็มองแล้วก็ จบเลยนะครับ หมายถึงว่าแล้วก็ทำกำไรเลยนะครับ แล้วก็ได้กำไร2เหรียญแล้วก็ถอนนะฮะถอนไปเก็บไว้ใน wallet นะครับ ส่วนบัญชีนี้นะครับส่วนบัญชีนี้ก็ มาดูที่ประวัติเลยครับ ของวันนี้นะฮะเห็นไหม15นะครับ15 มกรานะครับ2021นะครับ ก็ตัวนี้มีเงินฝากอยู่แล้วนะครับมีเงินฝากอยู่แล้ว20เหรียญนะครับแต่บังเอิญว่าผม จะฝากเข้าไปโน่นแหละนะจะฝากเข้าไปบัญชีนี้แต่ เลือกบัญชีผิดนะก็เลยต้อง ถอนออกนะครับแล้วก็เอาไปฝากเข้านี่ใหม่นะครับเห็นไหมมีความเชื่อมโยงกัน นะครับ นะครับกำไรนะครับวันนี้ ของตัวนี้นะครับ ก็อยู่ที่ 8.11 US ดอลลาร์ 8324 นะครับ240 บาท รวมแล้ว2บัญชีนี้นะครับผมได้ละ300 บาทเห็นไหม นะครับ เทรด Forex ไม่ใช่เรื่องยากนะครับแล้วก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้น นะครับแต่เราต้องมีทักษะนำหน้าเงินนะครับการจะเข้าวงการ Forex ต้องมีความรู้ด้วย นะครับแต่ มาเรียนรู้ พื้นฐานเ Basic พวกแล้วก็ Advanced รวมไปถึงเทคนิคแล้วก็มีเครื่องมือให้นะครับถ้าใครสนใจเรียนก็เชิญนะครับมาดูของตัวนี้บ้างครับ ของตัวนี้นะฮะผมก็ อันนี้ก็ลบ buy limit sell limit ไปแล้วนะครับทิ้งไปนะครับมาดูเนื้องานกันเลยนะครับตัวนี้นะครับก็ได้กำไรที่ 0.86 พอดีว่าตั้งใจว่าจะเอา1เหรียญให้ได้นะครับแต่ว่าตอนกด ปิด มันย้อนนะฮะมันย้อนกลับนะ ทำไมหวังน้อยจังเลยฮะก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งฮะ <laughs> นะฮะโอเคอันนี้เรื่อง balance นะครับต่อมาก็อันนี้คือไม้ สุดท้ายล่าสุดเลยนะครับก็คืออยู่ที่ 7.25 นะครับรวมแล้วก็คือเป็น 8.11 นะครับก็คือ 8324 นะครับ240 บาทแล้วก็ถอนครับ ก็คือปกติแล้วนะฮะถ้ามีการค้างไม้หรือว่ามียอดติดลบ ในการเทรดนะครับก็จะถอนเงินไม่ได้นะครับดังนั้น ของผมก็คือ สะอาดนะฮะสะอาด วันนี้เป็นวันศุกร์ด้วยก็ไม่ควรเทรด ค้างไว้นะครับ ไม่ควรเทรดค้างไว้ นี่ฮะก็ไม่มีไม้ค้างเนี่ยฮะต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยมีตรงนี้ แดงทำไมเนี่ย อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับไปทำไมมันแดง นะครับเนี่ยอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหม balance ผมยังอยู่20แล้วก็ balance ก็ตรงนี้ก็20นะครับที่มี นะครับ สรุปว่าพอร์ตหนึ่งก็คือใช้ทุนแค่600ถ้าเราสามารถรักษาระดับได้ นะครับก็ใช้เวลาเขาเรียกว่า ทำกำไรนะครับวันละ300บาทนะครับถ้าเทรด20วันสมมุตินะถ้าคุณสามารถรักษาระดับได้แล้วก็ไม่ต้องโลภมากแล้วก็เทรดแบบปลอดภัยปลอดภัย นะครับวันละ300เดือนหนึ่งก็เป็นรายได้ 6,000 บาทเลยนะครับ นี่ไม่ต้อง ทำอะไรเลยนะฮะ มาเรียนรู้แล้วก็ เทรดไปด้วยกันใช้โทรศัพท์มือถือธรรมดาฮะ นี่ฮะราคา 3-4 พันนะครับราคา 3-4 พันบาท ก็สามารถที่จะ ติดตั้งแอปแล้วก็โหลด นะครับ โหลดแอปแล้วก็ ทำการเทรดได้ นะครับถ้าสนใจมาเรียนเทรดกันเห็นไหมบัญชีนี้ใช้เงินแค่20 US ดอลลาร์อันนี้ก็20 US ดอลลาร์เห็นไหมนะครับ เห็นไหม ก็ให้เห็นความชัดเจน นะครับว่า ทุนน้อยก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ถ้ามีทักษะมากก็สามารถทำกำไรได้เยอะเช่นกัน นะครับโอเคถ้าสนใจเรียนก็ทักมาอยากจะเรียนแบบฟรีหรืออยากจะเรียนแบบเสียเงิน ผมมีให้เลือก นะครับผมมีให้เลือก นะฮะ นะครับ โอเคก็ถ้าสนใจที่จะเรียนก็ทักมานะครับก็ผมก็จะสอนตั้งแต่ พื้นฐานให้เลยนะฮะตั้งแต่การติดตั้งแอปไปเลยนะครับแล้วก็การกำหนดค่าต่างๆนะครับให้มันเหมือนกัน การเลือกโบรกนะครับก็ต้องเลือกเหมือนกันเพราะว่า เวลาสอนมันจะได้ไปในทางเดียวกันแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนะ มันมีซิกด้วยผมให้ซิกด้วยนะครับ เวลาให้มันก็จะได้เลขที่ค่อนข้างที่จะตรงกันแม่นยำใกล้ๆเคียงกัน นะครับ และผมไม่ได้สอนคนเดียวนะครับก็มีพี่ๆช่วยสอนด้วย นะครับมีพี่มีเพื่อนมีน้องช่วยสอน นะครับเป็นทีมเป็นสังคมเป็นกลุ่ม นะครับเรามาเทรดด้วยกัน ทำกำไรแบบ เล็กๆน้อยๆไปก่อนนะครับไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องโหดนะครับไม่ต้องเทรดโหด นะลองมาอยู่ด้วยกันลองมาเรียนรู้แล้วก็ทำกำไรครับในยุคนี้ การเทรด Forex นะครับ ไม่กลัวโควิดนะครับ ไม่กลัวโควิดคุณไม่ต้องไปขายของ นะคุณไม่ต้องไปขายของไป อะไรเลยนะฮะใช้เวลาว่างเรียนใช้เวลาว่างเทรด นี่แหละฮะเป็นสุดยอดวิชา นะครับถ้าเราอยู่ในตลาดนี้ เราก็มีรายได้ไปเรื่อยๆถ้าเราเชี่ยวชาญแล้วเราลาออกจากงานได้เลย นะครับลาออกจากงานได้เลยเว้นแต่ว่าเรายังชอบงานนั้นอยู่เราก็เทรดไปก็ได้ นะครับถ้าสนใจก็ มาเลยนะฮะทักมานะครับทักมาเลยนะฮะ ก็จะมีลิงก์ให้ลงทะเบียนเรียนนะครับ โอเคนะ ก็ หวังว่าเราจะได้เรียนด้วยกันครับแล้วพบกันใน กลุ่ม LINE แล้วก็ช่องทางต่างๆครับเรียนได้หลายช่องทาง นะครับอยากจะเรียนสดอยากจะมา กดเทรดตามก็ได้ นะครับหรือจะเรียนออนไลน์ก็ได้มีทุกช่องทางครับอำนวยความสะดวก นะเอาง่ายๆเลยนะครับ สวัสดีครับ